าม สี่ ห้า คุณพี่ อ่า หรือว่าอยากชอบอันนี้แต่ว่าแม่ค้าอยากได้เป็นสีอ่อนจังเลย ก็แจ้งแม่ค้าได้นะคะ พี่ช็อกนะ โอเคค่ะ มีเป็นท้องปิง กระบอกฮ่องเต้นะคะ คุณพี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ โอเคค่ะ พี่ช็อกนะ เดี๋ยวแม่ค้าหมุนให้ชมเนาะ นี่ นี่ค่ะ สนใจวงไหนแจ้งแม่ค้าได้นะคะ พี่ช็อกนะ ยังอยู่กับแม่ค้าอยู่ไหม โอเค พี่ช็อกยังอยู่นะ เผื่อพี่เขาจะเลือกอยู่ นี่
อืม
เพราะว่าพี่เขาแบบตัวเลือกเยอะเกิน สีเขียวก็ช่วยในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คุณพี่ สีออกบูงที่สามนับจากด้านล่างเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวนะคะ คุณพี่นะ ยี่สิบ ทรงบางค่ะ เข้มๆ คุณพี่ลบหนึ่งแล้วยังคะ คุณพี่คะ แจ้งไหมคะนิดนึงเนาะ เพราะว่า